เป็นเป็นชุดชุดครบเซตเลยชุดคงสวัสดีนะฮะซึ่งเป็นชุดที่แบบสวยจัดมากอ่ะเนี่ยแล้วคู่นี้ได้แล้วคู่นี้ได้มาจากใครอ่ะ
บรรพบุรุษตัดไป อันนี้เป็นป้าของป้าและของป้าอีกทีเราได้มาอย่างต่ำแล้วต้องมีแปดสิบปี
ตานัทนะนะแต่ถ้าถามว่านัทนะสวยกว่านี้อันมีแต่สำหรับพี่เนี่ยทั้งหนาทั้งเข้มขนาดเนี้ย
นั่นนะ มี ทั้งเข้ม ยังหาไม่ได้
พี่ว่ามันก็สวยมากในสายตา
สวยมากสวยพยศครับปีหนึ่งแปดใช่
เซมาหลังพยศ อ่าปีหนึ่งแปดนะ
ใช่
นี่
อันนี้ก็สวยแชมป์มาก
อ่า
คือตั้งแต่ผมเล่นมานี่น่าจะแชมป์ที่สุดแล้ว
นี่ก็เป็นน้องคุณนะครับ
ใช่ครับ
รู้คุณคือเป็นอ่าเซียนพระเด็กรุ่นใหม่อนาคตไกลนะใจเย็นเจาะเจาะใจเย็น สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับผมและท่านนะ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลลังเทพครับแล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกสักหน่อย นี่ นะฮะวันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญสองท่านครับผมท่านแรกคือน้อง
ภูมิสองสี่เก้าครับผม
อ่าและก็น้องตีวัดวังอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเนื่องจากเมื่อกี้น้องตีวัดวังเพิ่งเช่า ใบสาเกเนื้อเงินเป็นราคาสถิติใหม่นะฮะสามแสนห้าหมื่นบาทแต่ตอนนี้พอดีผมก็ไปดูของของน้องตีวัดวังเนี่ยเขาก็มีมาสามองค์นะฮะสวยจัดๆเลย อ่านี่นะฮะเป็นเป็นชุดชุดครบเซตเลยชุดคงสวัสดีนะฮะซึ่งเป็นชุดที่แบบสวยจัดมากอ่ะเนี่ยอุ้ย นี่มีมีพระกิ่งใหญ่คงสวัสดีแล้วก็พระกิ่งคงสวัสดี แล้วก็จะเป็นพระชัยวัดคงสวัสดีนะฮะสามองค์สวยจัดทั้งสามองค์เลยนะอันนี้พอผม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 ได้ส่องพระเบื้องต้นมาแล้วแหละก็คือก็ไม่มีไม่มีจุติอะไรเลยนะตีสามองค์นี้แบ่งพี่ได้เท่าไหร่น้อง
เอาคืนนี่
เอาเน็ตเลยนะพี่
อ่า
ได้ยี่สิบห้าครับพี่
ยี่สิบห้าใช่ไหม
สองแสนห้า
จอไม่ต้องลุกนะเพราะว่า
สองแสนห้า
เอ่อเมื่อกี้ตีขอซื้อใบสาเกสามแสนห้า
เดี๋ยว สองแสนห้า
เปล่าสองหมื่นห้า
สองหมื่น
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็จ่ายเป็นแสนตลอด
โอ้
พี่จ่าย
เออ
สองแสนห้าเออ
เมื่อกี้จ่ายสองแสนห้าผมกลับบ้านเลย
เอออันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นอันนี้เพิ่งขายอัดลูกค้าหน้าร้านได้ใช่ไหมก็เตรียมเงินเอาไว้อยากซื้อฮะ
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ต่อเลยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
อ้าว
<laughs> จอเซ็งเพราะว่าอันนี้เป็นพระที่ว่าราคาไม่แพงนะฮะแต่ว่าสวยทั้งสามองค์เลยเพราะว่าสามองค์นี้เดคือขึ้นผิวไฟ หน้าหลังแล้วคือจมูกร้อยด้วยกันทั้งคู่แล้วพระไม่มีพุนเลยเป็นพระที่ perfect เลยนะทั้งสามองค์นะก็ชุดนี้พี่ไม่ต่อเลยตีนะ
ครับขอบคุณครับพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันมีมัดไหนอ๋อนี่นี่มัดนี้มัดนี้ อ่า
แสนเลย
สองหมื่นห้าพี่อ่าหนึ่งสองสาม อันนี้สองหมื่นห้าครับน้องตี
ขอบคุณครับพี่ ไม่แถมเลยเหรอ
อ่า
ค่าน้ำมันน้องอะไรเงี้ย
โอ้โหตีก็ท่วมแล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีคนมาขอซื้อสี่แสนแล้วนะใบสาเก
เฮ้ย อ้าว
ก็สามองค์นี้ของน้องตีวัดวังนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้วยราคาสองแสนห้าหมื่นบาทครับผมแต่ถ้าตอนชั่วโมงแรงๆนี้ซื้อไม่ได้นะ
สองหมื่นห้าพัน เฮ้ยสองหมื่นห้าเลยเหรอ
ฮะ
สองหมื่นห้าเลยเหรอ
อ้าว สองหมื่นห้าพันบาทเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวก็ได้ขายอ่ะเดี๋ยว
เออ เอ อ
เดี๋ยวอยู่กับกงอ่ะ
พี่เอาพี่ไหลต่อไหมผมได้ต่อ
นี่เอาเอาป่ะ
โอ้โหสองหมื่นห้าเหรอ
เอาเอาไปแปดหมื่น
เฮ้ยทำไมจริงๆไม่โดนเลยจอป่ะ
แต่ตีนี่ตัวจริงนะเขาเป็นคนที่ถามว่าเป็นเซียนที่
ครับใช่ใช่
ซื้อดีเท่านักสะสมเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืมแล้วก็เป็นคนที่แบบ ตั้งแต่คบตีวัดวังมาเนี่ย สามปีเนี่ย
อืม
เขาเคยเที่ยวอาบอบนวดเลยใช่ไหม
เขานวดกระปูอย่างเดียว รกปอย่างเดียวคือตีเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายนะ คือเป็นคนที่ว่าแบบว่า มีอะไรก็แบ่งปันตลอดแต่ว่าเวลามาขอแบ่งปันหลังเทปมาโดนเต็มแข้งตลอด แต่น้องตีก็จะขอตัวกลับเร็วหน่อยเพราะว่าจะไปนกปต่อเอ้ยไม่ใช่วันนี้เขาต้องกลับจันทบุรีนะฮะต้องเดินทางไกลนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็วันนี้ตีก็ลา เอฟ ซี ก่อนแล้วก็ติดตามตีได้ที่ไหนครับผม
ได้ครับ ก็ Facebook เลยครับตีวัดวัง
อ่า
ครับ
นะก็ยังไงก็วันนี้น้องตีก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ต่อกับเดอะบังภูมินะฮะเพื่อนๆโอเค
ได้ครับ อันนี้ขอตัวก่อนนะครับ
โอเคแล้วเจอกันตีน้อง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันพี่
อ่าโชคดีนะตี
ครับ เหมือนเหมือนมาแย่
เออเลยสำหรับบางภูมินี่เขารวยไหมเนี่ยนี่มาทำงานเนี่ยจ้อยืนหน่อยยืนหน่อย
ครับ รวยมากรวยมากครับ สวัสดีสวัสดีจอด้วยครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
นี่นี่ดูดูพระดูพระนี่ดูของหนักสิบบาทนี่เฟอร์นิเจอร์
วันนี้ผมแบบดีใจมากเลยพี่จอแม่งโห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปอยู่ซ้ายผมหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่ตีได้ไหมไม่เห็นในนี้เลยอ่ะโหโคตรสองสองมาตรฐานเลยอ่ะ
นี่นั่งก่อนจอจอนั่งก่อน
โหโทษโทษที่โทษที่โอ้ใจเย็นใจเย็น
นี่นี่นี่จอนี่นะทำงานเงินเดือนแปดแสนนะ
โอ้โห
เนี่ย
สำหรับพี่บริษัทพี่นะ
ใช่
ไม่โคตรรวยพี่ผมถือได้ปะ
แม่งรวยกับเราอีก
เอาไว้ต่อเลยเฉพาะแค่ต่อภูมิได้เนี่ยก็เอาไปลงตรงนี้ได้แล้ว
โอ้โห
ก็วันนี้น้องภูมิสองสี่เก้าอ่ะเอาพระมาให้ดูสององค์นะฮะก็จะมี
ครับสององค์เป็นปิดตานะฮะนะ
ปิดตาณัฐนะนะฮะ
องค์แชมป์ครับ
องค์แชมป์แล้วเห็นบอกเป็นดาราดาเรืออะไรด้วยนะ
เป็นดาราด้วยใช่ด้านหน้าใหญ่หน้าใหญ่
เฮ้ยขาดอะไรหรือเปล่า
อ่าหน้าใหญ่อ่า
กล่องบรรพบุรุษอ่ะ
กล่องไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มี
เออเที่ยวนี้ไม่มีกล่อง
อ่า
กล่อง
แล้วแล้วแล้วคู่นี้ได้
ทองอ่ะ
บรรพบุรุษตัดไป
แล้วคู่นี้ได้มาจากใครอ่ะ
อันนี้เป็นป้าของป้าและของป้าอีกที
โยกเลยไหม
ป้าได้มาจากยายแล้วยายคือยายเนี้ยเป็น
เออ
สาวบ้าน
เพื่อนหลวงปู่
สาวบ้านนี่โยกเลยไหมขยับไหม
เออ
โยกเลย
อ๋อ
โอ้โห
ก็ผมไปหาป้ามาป้าเขาบอกว่าองค์เนี้ยเขาได้มาอย่างต่ำนะต้องมีแปดสิบกว่าปี
อ่า ฉะนั้นเขาก็ขายภูมิมาไม่แพง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแปดสิบกว่าปีหารหกหกลบหกหกมันเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพระสร้างสร้างเมื่อสี่สิบปีเอง
สองหนึ่ง อันนี้อันนี้ปิดปิดปิด
เออเฮ้ยภูมิ
โทษโทษโทษพี่โทษ
ก็องค์เอ่อองค์นี้เนี่ยก็จะเป็นนี่นี่
โคตรเข้มเลยองค์เนี้ย
อันนี้ก็เป็นปิดตาณัฐนะนะแต่ถ้าถามว่าณัฐนะสวยกว่านี้อันมีแต่สำหรับพี่เนี่ยทั้งหนาทั้งเข้มขนาดเนี้ย
นั่นนะ มี ทั้งเข้ม ยังหาไม่ได้
พี่ว่ามันก็สวยมากในสายตาพี่แล้วนะ
สวยมากสวยมากผมชอบมากองค์เนี้ย
องค์นี้นิ้วลึกมากภูมิ
ลึกมาก
ไปปลดหนี้นะ
คือ แล้วพระก็จะมีเป็นเหมือน
มีเกษามีแป้งมีข้างหลังคมมาก
คราบแป้งๆบางๆเกษากี่เส้นภูมินับยัง
ประมาณแปดสิบกว่าเส้น
และแม่งตั้งแต่
เริ่มแกะมา
ไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ปีที่สร้างแล้ว
เริ่มแกะมา
อันนี้อันนี้ถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
ถ่ายรูปแล้วมีรูปมีแล้วมีแล้วเดี๋ยวขึ้นให้
มีรูปศัตรูนะอ่าโอเค ก็คือมีมีเกษานะแล้วก็พระอยู่ในเกณฑ์ที่หนาถ้าเทียบกับณทนะนะฮะ
ใช่และสวยคมมาก
เออแต่พระองค์นี้คือนิ้วลึกมาก
ๆลึกมากคมต้องยอมต้องยอม
ปกติณทนะเนี่ย
ไม่ลึกจะไม่ลึกไม่ลึกก็จะตื้นนะมีมีอยู่นะแต่ไปถ่ายรูปไว้
นิ้วไม่ค่อยนิ้วจะตื้นๆอ๋อ
ยังว่าจะแบบสู้ไม่ได้
โอเค มีองค์หนึ่งก็นิ้วจะตื้นกว่านี้แล้วแพงกว่านี้ด้วยเพราะว่าเป็นดารา
แพงกว่านี้ครับแพงกว่านี้เยอะใช่
อืม นะ ก็อ่ะดูองค์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูขอดูอีกองค์หนึ่ง
ครับ
อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเหรียญ
เสมาหลังพยศครับปีหนึ่งแปดใช่
เสมาหลังพระยศ อ่าปีหนึ่งแปดนะ
ใช่
นี่
อันนี้ก็สวยแชมป์มาก
อ่า
คือตั้งแต่ผมเล่นมาอันนี้น่าจะแชมป์ที่สุดแล้วเพราะว่าผิวเดิมมากเพราะส่วนมากเจอเจอจะแบบผิวอีกแบบนึงก็จะมีเสน่ห์อีกแบบนึงแต่อันนี้ผมชอบตรงที่แบบ
อืม อ่า พระรุ่นนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆมันล้างเยอะมากในวงการเนี่ยแล้วก็บางทีก็ล้างเก่าล้างอะไรเพราะว่าที่ว่าคำว่าล้างเก่าเนี่ยที่มาที่ไปคือมาจากว่าบางทีวัดเนี่ยพอพระเนี่ยปั๊มเสร็จแล้วบางทีเอาวางไว้ในวัดแล้วแล้วยังไม่ได้ขายเออหรือเขม่ามันเลอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มีเขม่าเหรียญมีอะไรจะบล็อก ล้างเยอะมาก ถูกต้อง ถูกต้องพี่ มีเขม่ามีอะไรเงี้ยมันจะมีเขม่าใช่ใช่เขาไม่ได้ปัดออกอยู่แล้ว
อ้าวนี่ใครมาเอ
เฮ้ย
อ
น้องเด่นคุณเฮ้ยรู้
เอ้
รู้คุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยเฮ้ยน้อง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 คุณขอเดอะร็อกสักทีสิ
เดี๋ยวล็อกทีหนึ่ง
นี่ นายทำทำใส่จอสักทีสิ
เอ้
นี่
ย
เฮ้ยเหรียญเหรียญหลวงพ่อสุดองค์นั้นยังอยู่ปะ
ยอด
องค์ที่ลุงลุงอ่ะ
ลุงลุงอ่ะ
เอาขายแล้วอ่ะเออว่าจะมาดูจมูกวันนี้เท่าไหร่
จริงจริงจริง อืม
นี่ก็เป็นน้องคุณนะครับ
ได้ครับ
รู้คุณคือเป็นอ่าเซียนพระเด็กรุ่นใหม่อนาคตไกลนะฮะ
ใช่อาจารย์ผมวิธีหนึ่ง
แหมอาจารย์ของภูมิเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ชวนกันไปโอเชียนด้วยกันต้องเราบ่อยๆ
ไปก่อนเพื่อนแล้วบอกว่าภูมิที่นี่ที่นี่ดีมาก
อ่าโอเคก็มาเข้ากันต่อก็คือรุ่นนี้ในวงการน่ะส่วนใหญ่จะเจอแบบพระล้างไม่เดิมเนี่ยเยอะเพราะบางครั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่เดิมเยอะ
มันมีพระบางทีมันดำหรือมีเขม่าอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วบางทีพอในยุคสมัยนั้นอ่ะ
อืม
คนไปซื้อที่วัดเขาอยากได้เนื้อเงินไงเขาก็ต้องการขาวๆ
ใช่
ทางวัดบางทีก็เลยเอาไปล้างให้มันดูสะอาดสะอ้าน
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกอย่างนั้นเขาเรียกล้างเก่าแต่ถ้าล้างใหม่ก็คือว่า ทำไมบางทีคนสมัยนี้บางทีเขาไม่รู้ไงว่าการล้างพระเนี่ยมันทำให้พระราคาหายไปครึ่งหรือเกือบหรือเกือบครึ่ง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นว่าพระตัวเองเนี่ยเป็นเนื้อเงินแล้วมันดำอ่ะบางทีเขาก็รู้สึกมันเลอะเทอะเขาก็เลยไปล้างแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ว่าเอาไปห้อยใช้ห้อยใช้สนิมเข้าแล้วก็ไปล้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายรูปแบบฉะนั้นเนี่ยพระ
ใช่ องค์นี้สวยมากต้องยอม
เดิมๆอย่างเงี้ยหายากมาก
คือเดิมมากเดิมมากครับ
อ่า
ถึงร้านไหม
ก็ประมาณสองล้านกว่าบาท พูดเล่นเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น
<laughs> นี่นะฮะ
องค์นี้สวยจริงสวยจริงครับพี่ตั้งแต่เล่นมาองค์นี้น่าสุดละ
อ่า อ่าพี่พลลองดูองค์นี้
เสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมส่องอันนี้อีกทีหนึ่ง
ล้างไหมเนี่ย
คือ
เดิมเดิมพี่พลเดิม
ล้างไหม
คือองค์เนี้ยถามว่าเดิมดูยังไงเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยคุณดูอย่างเงี้ย
ดูตามซอกตามอะไรส่วนมากถ้าล้างนะจะใส่พริก
ดูคราบเขม่าเนี่ย เขม่าอ่าเขม่าเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะเขม่าดำอย่างเงี้ยขึ้นเดิมเขม่าบล็อกเนี่ยหน้าหลังจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
อาจจะไม่เห็นนะต้องดูใน
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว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 มีลูกศัตรูให้
ต้องต้องดูศัตรูดีกว่า
ใช่อาจจะมีด้วยตูมีตูเลย
เพื่อนๆชม แล้วก็รุ่นเนี้ยคือน้ำทองเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเวลาล้างผิวมาน้ำทองมักจะเสมอกันแล้วมันจะเป็นสีจางๆซีดๆถูกต้อง
ใช่แล้วอย่างจมูกรุ่นนี้จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยโด่งอันนี้อันนี้สวยมาก
คือรุ่นนี้เลยนะจมูกส่วนใหญ่อะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจมูกมันจะบี้
ถูกต้อง จะบี้และองค์นี้จมูกร้อยมาก
อ่าแล้วจะโดน แล้วส่วนใหญ่อะรุ่นเนี้ยเมื่อก่อนก็เคยโดนนะตอนที่เล่นใหม่ๆอะคือรุ่นเนี้ยพี่เคยโดนแม่งเกาจมูกมาเราจำพิมพ์ไม่แม่นไง
ใช่ต้องดูดี
บางทีเคยโดนเกามาเป็นแท่งซิก้าเลยนั่นแหละแต่พอเราเล่นไปพอเราจำหน้าพระพิมพ์แม่นๆแล้วมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนคนอะเหมือนภูมิอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสมมติภูมิไม่มีดั้งอะแล้วภูมิไปทำจมูกมาเอ้ยทำไมหน้ามึงเปลี่ยนไปวะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่องค์นี้เนี่ย
พี่ก็จำได้ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คือจมูกเนี่ยถือว่าสุดบล็อกของเขาแล้วและที่สำคัญเลยนะติดรูจมูกต้องดูว่าติดเนี่ยถ้าติดรูจมูกเนี่ยถือว่า
ครับ สองจุดก็คือเดิม
อ่าถือว่าสมบูรณ์อ่า
ถือว่าสองจุดเดิมมากและสวย
และเหรียญเนี่ยก็จะเป็นน้ำทองแล้วน้ำทองของเขาเนี่ยจะละเลื่อจะเป็นน้ำทองแบบเข้มๆแล้วมันก็จะไม่เสมอกันทั้งเหรียญมีตรงซอกตรงนู้นตรงนี้อันนี้ลักษณะคือธรรมชาติของพระเดิมๆจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือดูโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์จะมีติดลุงบางอยู่ตามมุมตามอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะดูสององค์นี้ก็ถูกใจอยู่อ่ะภูมิเปิดองค์เท่าไหร่มั่ง
ครับ ส่วนส่วนหน้าน้าเนี่ยผมเปิดผมตีไว้ยี่สิบเจ็ดสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
นะฮะตีเท่าไหร่ สองแสนเจ็ดอ่ะแล้วองค์นี้ตีเท่าไหร่
ใช่ อันนี้ก็ตีไว้แสนหก
ซึ่งราคาณฐานะในปัจจุบันเนี่ยถ้าราคากลางของเกสรอยู่ประมาณ
ก็อยู่ตั้งแต่แสนบวกลบอยู่แล้ว
แสนแสนกว่าบาท
แสนบวกลบถึงสองแสนตามความสวย
แต่สามแสนก็มี
สามแสนก็มี
องค์องค์องค์หนาๆเข้มๆได้รางวัลที่หนึ่งเยอะๆสามแสนก็มี
ถูกต้อง สามแสนก็มี
แล้วก็รุ่นนี้ก็มีตั้งแต่แสน
ก็ล่าสุดเพื่อนผมร้านที่ร้านขายไปสองแสน
อ่า สองแสนใช่ไหม
ที่ที่อยู่ร้านเดียวกันเนี่ยขายไปสองแสน
ซึ่งราคามันก็อยู่ประมาณแสนบวกลบแต่สวยจัดไม่มีราคากลาง
ใช่ ก็ต้องไม่มีราคากลางอยู่แล้ว
คืออย่างผมแล้วก็ภูมิเนี่ยเล่นพระเนี่ย
อันนี้คือแบ่งกันอยู่แล้วใช่
เล่นพระเนี่ยคือเรารู้กันอยู่แล้วเรารู้
ใช่พี่
<coughs> เรารู้เวทอยู่แล้วว่าการซื้อพระสไตล์ของพวกเราเนี่ยถ้าเราไปยึดติดราคากลางเราไม่ได้พระสวย
ใช่ใช่พี่ไม่ได้พระสวยแน่นอน
ถูกไหม อย่างที่พี่เคยสอนภูมิสมัยก่อนอะตอนที่ภูมิตอนที่พี่เจอภูมิแรกๆสามสี่ปีก่อนภูมิก็จะรู้สึกว่า
ครับ อืมใช่ใช่
มันติดแพงแต่ภูมิแค่ชอบดารา
เออแพงแค่ชอบดารา
แต่ตอนหลังก็ภูมิพัฒนาตรงที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวแล้วว่าจะต้องดาราขอให้สวยจัดภูมิกล้าซื้อ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ภูมิถึงตอนหลังอะซื้อพระพี่ได้
ใช่ซื้อได้ทุกคนซื้อพี่ได้ก็ซื้อได้ทั่วโลก
ได้เยอะ อ่า ภูมินี่ถือว่าเป็นมือวางในสายหลวงปู่โต๊ะต้นๆเลยนะทุกวันนี้ที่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 เหมือนกับว่า กล้าซื้อพระสวยกล้าซื้อพระแพงฉะนั้นเนี่ยอย่างตัวพี่เนี่ยอ่า
ใช่ใช่
ในเมื่อภูมิได้พระสวยมา
อืม
พี่ก็ลุยเหมือนกันคือมันต่างคนต่าง
ใช่ใช่ถูกต้องพี่
ห้ามแล้วจอ
ยังไงก็เราก็พี่น้องกันนะภูมิ
ครับพี่พี่น้อง
ยังไงคู่นี้พี่ขอ สักคำลดหน่อยแล้วกัน
อย่าเลยพี่เชื่อผมอย่าเลยอย่าเลยพี่เชื่อผมอย่าอย่าพี่อย่า
เฮ้ย เกรงใจจ้อต้อง เฮ้ย ใจเย็นจ้อจ้อใจเย็น
จอยจอย พี่อย่า
จ้อใจเย็นจ้อ
ยอม
จ้อใจเย็น
ยอมยอม
จ้อ
ยอม
มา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 
ยอมยอม
มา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 
เอาเฮ้ยแต่นุ่นโดนนะเนี่ย
จ้อล้ม
ยอมยอมพี่ยอมยอมยอม
เอาเอาเอา
จ้อใจเย็นมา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 
เอาเอา
เข้ามาก่อน
แม่งเอ้ย
เออมามามาได้ก่อนมาได้ก่อนมาได้ก่อน
แม่งเอ้ย ชีวิตกูไม่น่ามาขายพาร้านนี้เลย
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยเมื่อกี้ตีไปแม่งตีไม่โดนแม่งสองมาตรฐานกันเลยอะ
เออ แล้วภูมิมาทีไรเป็นยังไง
แม่งโดนตลอดเลย
เจ็บตัวทุกที
โอ้โหแม่งพี่รู้ว่าขายพาพี่กำไรหลักพันนะแม่งไปเสียค่าหมอกำไรหลักหมื่นอะอะไรพวกกระดูกบ้างอะไรบ้าง
แต่งงานลักกี้เละมากเลยนะ
โอ้
ไม่รู้ใครเป็นใคร
ใช่ เอางี้
เอ้ยเมื่อกี้ผมเสียงหลงป่ะ
เสียงหลง
โอ้โหชิบหายแล้วพี่ออกออกออกคลิปป่ะเนี่ย
ดีมาก นี่ไง ลืมไปแล้วเหรอเอางี้ภูมิคู่นี้พี่ขอไม่เยอะแต่ขอทีเดียวเอาตีลืมเลย โอ้โห เกือบแล้ว
เฮ้ยสองมาตรฐานจัดเลยตีไม่โดน
เอางี้ตีไออ่าภูมิพี่ขอองค์เนี้ยขอสองแสนห้าองค์เนี้ยขอแสนห้าแล้วกันน้อง เฮ้ย
เฮ้ยพี่ได้ให้ให้ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดี
โอเคเดี๋ยวผมจะบอกโอเคให้
นี่นี่นี่น้องรู้คุณต้องคอยห้ามนะ
ให้โหเขามากน้องรักให้ให้
จอเย็นจอเย็น
เออจอใจเย็นนั่งก่อนจอจอนั่งก่อน
ให้ให้
โอเชียนอยู่ใกล้ๆ ใจเย็นๆอ๋อ
คลิปคลิปหายนะมากเลย
โอ้ย ปวดหัว
เออก็ได้ใช่ไหมภูมิสองแสนห้ากับแสนห้านะ
ได้ได้พี่ ถูกต้อง
สี่แสนพอดี
อ่าสี่แสนเดี๋ยวนับกันอันนี้ปึกกระแสนอ่ะหนึ่ง
เกือบแสน
สอง สาม
สี่
อ่าเดี๋ยวนะอ่ะอ่ะนี่สี่
อันนี้ก็อ่ะสี่
สี่โอเคพี่
สี่แสน
ขอมาพี่
อ่าอ่าปึกนี้อ่าโอเค
โอเคครับ ขอบครับพี่ครับ
ก็
เฮ้ย
ครับครับ
ซื้อกันง่ายๆนะเพื่อนๆเพราะว่า
ยังยังเหลืออีก
เออนั่นแหละ
ไม่มีแล้วมีอะไรนะ
ไม่มีแล้วพอแล้วพี่พอแล้วแค่นี้ถ้ามีคงเก็บตัวมากกว่านี้
คือเขาเขาเขายังไม่มีในสไตล์ที่เราจะซื้อไง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ภูมิเมื่อกี้เจ็บป่ะวะ
กูเจ็บมากเลยพี่ ต้องไปหาหมอกระดูกแล้วอ่ะขอขอตังค์พี่เพิ่มอีกสองพันได้ไหมครับพี่
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้นะ
เดี๋ยว คิดว่านุ่นก็น่าจะเจ็บมัน
เออ
ไปพัวพันกันอยู่ตรงนู้น
นี่ก็ห้ามห้ามตลอดเลย
น้องรักพี่พี่รักน้องมาก
เออ
โอ้ย โอเชียนเหรอพี่โอเชียน
นี่ก็ก็คืออย่างที่บอกกันแหละเพื่อนๆถ้าสมมุติว่า อย่างพระเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ยอย่างอย่างที่พี่เล่นใหม่ๆเนี่ยณธนะภูมิรู้ไหมเล่นกันอยู่เท่าไหร่
หลักหมื่น
ใช่อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าสี่หมื่นณธนะเกสรนะอยู่สามสี่หมื่นส่วนรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณสองสามหมื่นเองตอนที่ประมาณย้อนกลับไปสิบปีบวกลบ
ใช่
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยณธนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระปิดตาไปไหนครับพี่
ไปดูสร้อยครับ
อ๋อโอเค
เงินเหลือเยอะ ว่าจะซื้อประมาณยี่สิบบาท
โอ้มีเกทับ
นี่
คือณชั่วโมงนั้นเนี่ยจออยากโชว์อีกอ่า
อืม
คือณชั่วโมงนั้นเนี่ยคือแปลก พระถูกแต่กระแสไม่มีไม่มีคนซื้อสวัสดีครับ
ครับ
คือคือกระแสไม่มี แต่แต่ว่าไม่มีคนซื้อแต่ณตอนนี้พอกระแสมีแล้วอะแพงกับคนแย่ง
เดี๋ยวทำคอนเทนต์แป๊บนึงครับ ครับ
แพงมากแย่งกันซื้อมาก
กันซื้อแต่สำหรับตัวพี่อะมีกระแสหรือไม่มีกระแสพี่ซื้อตลอด
พี่ก็ซื้อหมด ใช่เหมือนที่เคยสอนมาซื้อแบบภูมิพาหลวงปู่ไงก็ยังไงก็ขึ้น
เพราะว่า อ่าขอให้สวยขอให้เดิมจบ
ขอให้สวยเดิมอย่างเดียว
ก็อันนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับน้องภูมิสององค์
ครับขอบคุณพี่เฉินมากนะพี่ครับ
ในราคา อ่าสี่แสนบาทครับผมนะฮะ
ครับผม ครับ
ก็
ไม่มีอะไรอีกหรอ
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
อยากซื้ออีกเนี่ยไม่มีอะไรให้ซื้อเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอา
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเงินผมพี่เงินผม
อ่า
เงินผม
โอเชียนพันพอแล้ว
ก็
เดี๋ยวว่า
ยังไงนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
ให้
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
สวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนรังเทพน้องภูมิสองสี่เก้า
ภูมิสองสี่เก้าครับ
อ่า
น้องรู้คุณนะฮะแล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อก
เดอะจอ
สักที
เฮ้ย
เฮ้ยมีคุยครับ
เฮ้ยไม่ประชันให้ประชันหน่อยดิ
ไหนรู้คุณ
ขอบคุณอ่า
เดอะร็อกโชว์ก่อนจากโอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ